สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องของงานเกษตรค่ะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของผักสวนครัวคืออะไร และการปลูกผักสวนครัวกันค่ะ ผักสวนครัวนะคะ เป็นพืชผักที่ปลูกไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือน ใช้พื้นที่ปลูกน้อย ได้ผลผลิตเร็ว ปลูกได้ทั้งภายในภาชนะ เช่น กระถางตั้งพื้น กระถางแขวน ยางของรถยนต์ ถังพลาสติก และปลูกลงในแปลงปลูกค่ะ มาดูค่ะ การปลูกผักสวนครัวในภาชนะนะคะ ผักสวนครัวที่นักเรียนเห็นในรูปนะคะ มีชื่อว่าอะไรคะ ลองทายดูก่อนค่ะ ใช่ค่ะ ผักสวนครัวที่นักเรียนเห็นนะคะ มีชื่อเรียกว่าผักชีนั่นเอง ซึ่งผักชีนะคะ สามารถปลูกได้ในกระถางตั้งพื้นค่ะ กระถางควรมีรูเพื่อระบายน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำกักขังนั่นเองค่ะ ผักชีค่ะ นักเรียนลองนึกดูสิคะว่าเอาไว้ใช้ประกอบอาหารอะไรได้บ้างคะ คุณครูขอยกตัวอย่างนะคะ อ่า รูปแรกที่เราเห็นค่ะ คืออะไรคะ ต้มยำทะเลนั่นเองนะคะ เอาผักชีมาโรยหน้านะคะ เมนูที่สองค่ะ คือเมนูอะไรเอ่ย อ่า ประเภทยำต่างๆนะคะ ผักชีก็จะมาโรยหน้าตกแต่งให้สวยงามนะคะ และก็เมนูที่สามค่ะ เป็นเมนูที่นักเรียนน่าจะคุ้นเคยนะคะ นั่นก็คือไข่เจียวค่ะ ตกแต่งให้น่ารับประทานในการใช้ผักชีโรยหน้านั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ผักสวนครัวที่เรียนเห็นนี้ มีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ลองทายดูก่อนค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ผักสวนครัวที่เรียนเห็นนะคะ มีชื่อว่าสาระแหน่นั่นเองนะคะ สาระแหน่ค่ะ สามารถปลูก ในกระถางที่ใช้ในการแขวนได้นะคะ เพราะว่าไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะนะคะ สาระแหน่ค่ะ ทำเมนูอาหารอะไรบ้างคะ นักเรียนเคยเห็นไหมหรือเคยทานหรือเปล่าเอ่ย เมนูแรกที่คุณแนะนำค่ะ ว้าว นั่นก็คือ ลาบนั่นเองค่ะ เอาไว้โรยหน้านะคะ เมนูที่สองค่ะ อ่า เป็นน้ำค่ะ ดับกระหาย เอามาตกแต่งนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า ไมมิ้นท์นะคะ กลิ่นจะสดชื่นแบบนั้นนั่นเองนะคะ มาดูเมนูที่สามค่ะ เป็นไงคะ น่ารับประทานไหมคะ ปลากระพงค่ะ จะมีสาระแหน่นะคะ ตกแต่งให้สวยงามค่ะ มาดูผักสวนครัวอันที่สามกันค่ะ นักเรียนรู้จักไหมคะว่ามีชื่อเรียกว่าอะไร ถูกต้องแล้วค่ะ มีชื่อเรียกว่าต้นหอมนั่นเองนะคะ ต้นหอมค่ะ เราสามารถที่จะปลูกในยางของรถยนต์ที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เอามาปลูกต้นหอมได้นะคะ มาดูอาหารที่ใช้ต้นหอมในการประกอบอาหารค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ยกตัวอย่างเมนูแรกค่ะ ว้าว เป็นไงคะ น่ารับประทานไหมคะ ผัดปลาหมึกค่ะ ใส่ต้นหอม เมนูที่สองค่ะ ว้าว เขาเรียกว่าอะไรคะ เคยทานไหมเอ่ย หมูผัดพริกไทยดำนะคะ และก็เมนูที่สามค่ะ น่าจะคุ้นหูคุ้นตาและคุ้นรสดีนะคะ นั่นก็คือมาม่านั่นเองนะคะ ใช้ต้นหอมโรยหน้าลงไปค่ะ มาดูผักสวนครัวที่สี่ค่ะ นักเรียนน่าจะรู้จักนะคะ มีชื่อเรียกว่าอะไรเอ่ย พริกนั่นเองค่ะ พริกนะคะ ก็คือจะทำให้รสชาติมันทำไมคะ ใช่ค่ะ เผ็ดนั่นเอง การปลูกพริกค่ะ สามารถใช้กระมังหรือถังที่มันแตกแล้วนะคะ เอามาปลูกนะคะ เพราะว่าใช้พื้นที่น้อยๆเองนะคะ ส่วนเมนูที่ใช้พริกประกอบอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ เมนูแรกที่ครูแนะนำค่ะ นั่นก็คืออะไรคะ อ่า น้ำพริกกะปินั่นเองนะคะ มาดูเมนูที่สองค่ะ ว้าว ยิ่งเห็นยิ่งหิวเนาะ อ่า ผัดกระเพราค่ะ ที่เรากินกันบ่อยๆ และเมนูที่สามค่ะ อุ้ย หิวกันเลยทีเดียว นั่นก็คือส้มตำกุ้งสดนั่นเองค่ะ อ่า ฉะนั้นนะคะ การปลูกผักสวนครัวนะคะ ในแปลงปลูกค่ะ เขาบอกว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ผักสวนครัวนะคะ เมื่อรับประทานเข้าไปแล้วจะได้รับวิตามิน และใยอาหารที่ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้ตามปกติ ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ ครอบครัวที่ประกอบอาหารเองก็มักจะซื้อผักสวนครัวจากตลาดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ต ซึ่งบางครั้งนะคะ ก็อาจจะมีราคาแพง ไม่สดใหม่ หรือมีสารเคมีตกค้างนะคะ แต่ถ้าเราปลูกไว้รับประทานเองค่ะ เราก็จะได้ผักที่สดใหม่สะอาดปลอดภัย และการปลูกผักสวนครัวแต่ละชนิด ก็ควรเลือกปลูกให้เหมาะสมกับฤดูกาล เพื่อให้ได้ผักที่มีคุณภาพนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เรามีแบบฝึกหัดหลังเรียนค่ะ เรื่องการปลูกผักสวนครัวในภาชนะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ เขียนโจทย์ให้เรียบร้อย แล้วก็ตอบคำถามให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ